บิสโตน
อะไรนะอ๋อ Bridgestone อ๋อ
เนี่ยคันนี้สวย
เออแต่คันนี้สวย
สวยสวย
อันนี้คือพร้อมปั่นเลย
ใช่ดูจาน
โอ้จานใหญ่มาก
หกสิบใช่ไหม
โอ้จานใหญ่จัง
เห็นดูทางนี้ดิที่แล้วมัน เนี่ยนะโอเคเลยเนี่ย
โอ้
ของบิสโตนเนี่ยโอเคอยู่นะเนี่ยดูดู
อืม
นะ ตีนผี
อ๋อใช่ใช่
อันนี้เร็วสุดยอดเลยเนี่ย
อืมเออคันนี้
เฟืองฟังเสียงเฟืองนะ
ถ้าคันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ อืม
เฟืองแต่งนะ นะ
เออ เออแต่คันนี้สวยดี
น่าจะสองสามพันสามพัน อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ผมขายประมาณสามแปด
พันใช่ไหมเออ
สามแปดยี่ห้อบิโตสเนเกอร์
ฮะ
ว่าเต้จะนั่งหลังแม่นั่งหน้าแล้วแม่ถือไม่ได้ ก็กล้า
อ๋อนี่เอาขึ้นจักรยาน
ไม่เป็นไร
อ๋อจักรยานขึ้นรถโอ้โหจะขึ้น ดูแล้วมันเหมือนจะขึ้นไม่ได้เนาะ
เออ
ยก
เผื่อเผื่อใครมาซื้อเนี่ยใครดูนะเออก็
เออวิธีการว่าจะเอารถกลับบ้านไงซื้อแล้วเอารถกลับบ้านทำยังไง
ที่บ้านเรา ใส่ตัว
อืม
ประคองผมนิดเดียวนะ
อ๋อ อ๋อวางไว้ที่เท้า
อ๋อคืออย่างนี้ก็สบายอย่างเงี้ย
ประคองนิดเดียวพอ
อ๋อเหรอเอ้ยอย่างนี้ก็นั่งได้
เดียวหัวที่ลงได้
อืม
นั่งได้
ถ้าเกิดนั่งเฉียดเฉียดนั่งนั่งอย่างเงี้ย
ใช่แล้วอีกคนนั่งหน้า
เออ
ใช่ใช่ใช่ นั่ง
อ่าใครคนคนตัวเล็กอ่ะ
นั่งแต่เอาเท้าขึ้น
ตัวเล็ก
พี่ก็ได้
อ่ะ
พี่ผู้หญิงมานั่งนี่
นั่งนี่ขึ้นมา
อ๋อต้องนั่งประคองนั่ง
เดี๋ยวเท่งเอานี่ขึ้นข้างหน้ารถเนาะ
อ่าถือไว้ก่อน
เอออันนี้ไว้กระโปรงหลังก็ได้ไหมครับน้อง
เออทำไมกระโปรงหลังก็ได้นี่นาใช่กระโปรงหลังว่า
อืม
อ่า
<laughs> ได้ป่ะได้ป่ะเออ
โอเค ขอบคุณครับ
เออได้ได้โอเค
อ๋อ โอ้ยทับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ทับไหมคะทับไหมคะไม่ทับ
ไม่ไม่ไม่ทำเลยครับ
อ๋อไม่ทับแล้วมัน
เรียบร้อยนะ
โอ้เยี่ยมเลย
ครับผม
โอ
น้าถือก็ได้
้
ตะแกรงใส่ก่อน
เป็นไงคะได้อยู่น้องได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ โอเค
สบายแบบว่าไอ้ตรงนี้ไม่โดนอะไรเลยนั่ง
อ๋อคืออย่าให้ทับขาเนาะอืมอืมอืม
ใช่
พ่อกำลังเทส
ตอน search หาใน YouTube นี่ค้นคำว่าอะไรคะจักรยาน
ว่าจักรยานญี่ปุ่นมือสอง
อ๋อ
มันก็ขึ้นมาเลย
อ๋อเผื่อว่าคนไหนเขาอยากได้มั้งเนาะอ๋อได้
ใช่ใช่แล้วเขามีเบอร์โทรไงก็เลยโทรถามว่าวันนี้เปิดร้านไหมเขาบอกเปิด
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายปั่นให้สนุกนะคะ
<laughs>
<laughs> โอ้สบายเลย โอ้ยอย่างเงี้ยก็ขึ้นได้ไปเลยกลับบ้านนั่งมาสามคนเอ้ยมาสองคนก็
นั่งได้คน
ใช่ที่จริงตัวเล็กก็นั่งได้
ไหน ฮะ
เนี่ยมีเด็กนั่งตรงนี้ได้คนหนึ่ง
น่ะ <laughs> เออ
เนี่ยลูก
อ่าหนูได้แล้วเหรอลูก
อันนี้เหรอ
หนูได้แล้วเหรอ
ตัวนั้นแหละปั่น
อันนี้ป่ะ
แล้วหนูปั่นแล้วเหรอ
ลองปั่นแล้วค่ะ
กันเองกันนะ
อ๋อปั่นแล้วด้วยโอ้เยี่ยมจังเก่งจัง
ขอบคุณพี่ด้วยนะขอบคุณมากได้ครับ
อืมเก่งมากเก่งมาก
มีอะไรแวะมานะครับผม อีกสองวันนะพี่ของลง
อืมเอาแล้วคราวที่แล้วที่ไปอยุธยา
เขาขึ้นของมาวันนี้ ฮะ
ที่ที่บอกว่าการ
คืออย่างนี้ รถอ่ะรถหกล้อเดี๋ยวเขาไปลงอยุธยาหมด
อ๋อ
ไม่ไม่ได้มาลงที่นี่ เพราะที่นี่มันมีที่เก็บ
อ๋อ
แต่ผมก็จะเอารถสมมติว่ารถแม่บ้านหมดใช่ไหม
อ
ก็รืถกระบะเออรถกระบะไปขนมาลงที่นี่
ม
อ่าที่นี่เป็นหน้าร้านไงก็เราไปเก็บ
ดีเนาะ ลดลงเยอะเลยเนาะ
ช่วงปีใหม่ขายดีพี่สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยขายดี ตัวเล็กไม่มาเหรอ
ไปไม่ได้มา
ไม่ได้มาค่ะ
อ๋อ
พอดีช่วงนี้ก็มีการบ้านอะไร เรียน เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไม่ค่อยทัน <laughs> ยังไม่
แต่จะมอหยุดหยุดถึงอีกสามเอ็ดนะ
ใช่ใช่เ
โรงเรียนอ่ะ
ทำ
สาม
ขาก็
การบ้าน
เอ็ดเลย
เขาก็เพิ่มอีกสามเจ็ดเรื่องที่เขาบอกว่า เพิ่มอีกแค่
เนี่ยลัมโบกินี่นะทุกคน
แต่ว่าจักรยานรู้สึกมันสวย ๆ เนาะ
ใช่เลย
ครับผมส่วนใหญ่
เออ
ยี่ห้อ
ก็จักรยานพื้นๆเรทราคาตั้งแต่พันกว่าบาทนะ
แต่ว่าพัน กว่าบาทใช่ไหมคะ?
พันแปดพันเก้าเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะๆ
ครับผม
ก็โทรมา ด ถามดูเนาะว่าอืมให้เขาโทรมาถามมัน
ได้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 เหมือนเดิมครับ จ้าจ้า
ไม่ไม่มีเสือหมอบเข้ามาบ้างเหรอ
พวกนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยส่วนใหญ่แกพวกเสือภูเขาทัวริง
อ๋อ เป็นเสือ
โอลิง
ไฮบริด
ภูเขา Touring
ไฮบริด
ใช่เสือหมอบไม่ได้เล่น
Hybrid แต่ว่าไฮบริดเยอะมากนะเยอะมากนะ
ไฮบริดก็พันไม่เกินห้าพัน
ราคาไม่ไม่ไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้ค่ะ
สี่พันห้าสามพันสี่พันแล้วแต่เนาะ
ใช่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 อยู่ประมาณนี้
อา
แล้วแต่สภาพ
ใช่
อืม ก็ต้องมาลองขับ มาลองปั่นดูอืม
ใช่ใช่ ใช่
ผมว่าถูกนะไฮบริดเนี่ยไม่ถึงสี่ไม่ถึงห้าพัน
ใช่ ก็ปั่นได้แล้วอะเออ
สามพันกว่าบาท
ใช่
สบายอะอืม
สบายเลย
แต่ตรงนู้นยังน่าปั่นเลยสองพันกว่าบาทสองพันแปด
เนี่ยคันนี้สองพันห้าใช่ไหมสองพันห้าป่ะ
เฮ้ยคันเนี้ยเอ๊ย
สองแปด
คันเนี้ย อ๋อ เออ คันเนี้ยสวยดี
ต่อราคาให้ซะเรียบร้อยเลย
<laughs> ต่อให้เขาไปแล้ว
คันนี้น่าใช้
เออ
ปั่นออกกำลังกายเนาะ
ดู ดูแบบวัยรุ่นนะ <laughs> วัยรุ่น ๆ
ตัวเล็กหยุดถึงวันที่เท่าไหร่สามเอ็ดใช่ไหม
ไม่หนักนะ
ฮะ
เพิ่มใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวเพิ่ม
ไม่หนัก
อืม
นะ
สวย
รุ่นนี้ไม่ใช่
ครับ
สองพันแปดเนี่ย
ๆดูออกแนวแบบเท่
มีสองไฟ
ๆ อะ
แล้วแต่พี่แล้วแต่ชอบชอบแบบนี้ชอบ
สปอร์ตๆ โอ้ เสียงเงียบจัง อืม มันดูออกแนวสปอร์ต ๆ นะ
ตรงนั้นไม่มี
ไม่มีไฟ
เนี่ยมันไม่มีจะงอยแบบนี้
ใช่ใช่
มีจะงอยอ่านั้นไม่มีใช่ป่ะ
อันนี้อันนี้รุ่นมันไม่มี
มีขาเบรกมีขายไหมพี่
ฮะ
กล้ามเบรก
กล้ามเบรกเหรอ
กล้ามเบรกของ บี เอ็ม เอ็กซ์ มีไหม
ไม่มี
แต่รูที่แบบเป็นสีสี
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ใช่
จะไปใส่กันที่ไหนนี่กำลังจะทำ
อ๋อ
เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ หน้ากัน
อ่า
รุ่นนี้มันมีจังงอยหมดเลย เดี๋ยวไม่มีไฟ
ต้องหาอะไรตามนี้ฮะหายาก
ครับ
เจ้าเจ้าคันนี้ใช่ไหม เอา
อ้อนอยู่กำลังอ้อนอยู่
รู้ว่าโอ้
ไอ้พวกนี้ยังพับได้หมดใช่ไหม
พับได้หมดครับใช่
พับได้หมด ตอนนั้นเห็นอยู่ข้างบ้านมีกองกองเยอะมีของไปอยู่
อันนี้ก็ซิ่งดีนะ
ทำอะไรที่กองอะไรเนี่ย
กอริลลานี่ของของของเจ้าของเองเปล่า
ไม่ไม่ใช่รถลูกค้ามาซ่อม
ครับแล้วก็
อ๋อลูกค้ามาซ่อม
เห็นอยู่เมื่อกี้สวยดี
อืม
ฝั่งนี้เนาะเนี่ยใจแอนตรงเนี้ย
อ๋อนี่คือของลูกค้าเหรอ
อันนี้บอก
ใช่
บอกของคันนี้มัน
อ๋อตัวนี้ของของลูกค้ามาซ่อมอ๋อ
ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยลูกค้ามาซ่อม เมื่อกี้ก็มามาเหยียบเหยียบดูมาอยู่
ถึงว่าเอ๊ะ เออ
คือน้อง
ใจแอนคันนี้
อ๋อของลูกค้ามาซ่อม
นะสวยนะ
โอ้โหทำไม double ใส่สติกเกอร์เท่จัง
เออ
<laughs> หรือว่ามันเป็นอย่างนี้
triple เลย triple นี่
triple เออ
ฝาเป็นคาร์บอนเลย
ต้องเสียนะ
เนี่ย
ผู้ใหญ่เราไม่ฟังได้
อ๋อ
เผื่อว่าไงเราฟังผู้ใหญ่
เออโหเท่จังคันนี้
ง่าย
พอโตขึ้นมา
อืม <laughs>
จับดูไม่ไม่ดีดนะจับดูรู้เลยว่าคาร์บอน
อ๋อมันแบนใช่ไหม
อืม
อ๋อตรงนี้มันเออจริงด้วย
หน้าคาร์บอน
อ๋อ
ทำแบนตีตีแบนไง
อืมอ๋อ
นี่คันนี้สวย
เนาะอืม
เอาหลังว่าไปซื้อราคาต้องเอา
ไฮบริด
โอเค
ใส่แฮนด์ใส่อะไรนะ
ใส่แฮนด์ซะเท่ใช่ <laughs>
กระโปรงมันเท่ากันหมดใช่ไหมขาหน้าเนี่ย ความยาว
ไม่แต่ละคันไม่เท่ากันครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่เหมือนกันมาก ระวังล้มนะลูก ระวังล้มมา
ขี่ขี่เลยขี่เลย
ก็แล้วแต่จ้า
ไม่เอาขี่ก่อน
ไม่แล้วถ้าเปลี่ยนก็มันก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะถ้าไม่รู้จะซื้อไหนก็มาซื้อร้านพี่เขานี่แหละ
อะไร
ถ้าวันหลังอ่ะ
อ๋อ
ซื้ออะ
นี่นี่
ตูเข้ามานี่รถเยอะ
แต่ว่า
รู้ป่ะ
อ่าใช่แล้วแต่หนูชอบ